สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านมาชมนะครับงัวงามราคาโดนใจแน่นอนครับพี่น้อง EP นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับที่พามาหลาย EP แล้วนะครับ FC หลายท่านก็ได้งัวทองดีๆมีคุณภาพไปเลี้ยงนะครับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงก็ได้ชมครับพี่น้องผู้มักงัวงามก็ได้ชมนำกันนะครับ EP นี้ก็คือเก่าครับพี่น้องมาอยู่ที่คอก ฮ้อยไวครับพี่น้องอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องมื้อนี้มีงัวทองทั้งหมด หาทองครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องเฮาไผหางัวทองไปเลี้ยง ขอแบบเอาเลี้ยงบ่โดนก็ได้ผลผลิต EP นี้บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับคือเก่านะครับมื้อนี้ทักทายกับฮ้อยไวเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าวมื้อนี้มีจักโตครับผมฮ้อยไว
มีห้าแม่ท้องครับแก่ๆเลยครับมื้อนี้ท้อง
หาแม่ท้องท้องแก่เลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
กะท้อง 6 เดือนขึ้นไป
6-7 เดือน 8 เดือนก็มีครับ
6-7 เดือน 8 เดือนครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
มื้อวานนะครับกับมื้อเช้ากับมีฝนตกฝนลงแล้วผู้ใดกำลังอยากจะได้งัวเอาไปเลี้ยงไว้ถ้ากินหญ้าจังน้อยฝนตกหญ้าก็เริ่มเขียวครับพี่น้องมาเอางัวท้องไปเลี้ยงอีกเดือน 2 เดือนคลอดนะครับผมเข้าต้นฝนพอดี
แม่นครับ
มีงัวแม่ลูกมีงัวน้อยแล่นนำท่งนำท่าแน่นอนครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ 150 บวกคือเก่า
แม่นครับ
นะครับก่อนไปรับชมฝากที่อยู่เบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
CCT ฟาร์มครับผมบ้านน้ำมนต์ตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเอานะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
087ครับผม2378145ครับผม
แอดไลน์เบอร์นี้นะครับเนาะ
แม่นครับผม
แอดไลน์กับเบอร์นี้นะครับผมเอาเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเดี๋ยวมาเบิ่งแม่แรกก่อนนะครับสำหรับผู้ใดหาสไตล์ลูกกระทบนะครับอีสานบ้านเฮาแตะกอนก็เลี้ยงสไตล์ฮินดูบราซิลหลังๆมาก็มาเริ่มมานิยมเลี้ยงลูกกระทบนะครับพี่น้องเฟรมใหญ่ๆให้ลูกใส่กระพออเมริกันบรามันนะครับผมเอาตัวนี้ท้องจะเดือนแล้วครับ
แม่นครับ แม่นครับ ท้อง 7 เดือนกว่าแล้วครับ
7 เดือนกว่าๆนะครับผมท้องที่เท่าไหร่ครับผม
ท้องสองครับ
ท้องที่สองนะครับเนาะ
แม่นครับ
ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับผม
155ฮอดครับ
155นะครับถึงเด้อครับพี่น้อง155นะครับตอนนี้ท้องก็พอได้ครับ
ครับผม ท้องกับเจ้าสีประดูครับ
นะครับ
KF72ครับผม
เจ้าสีประดู KF72 ครับพี่น้องนะครับขายสายคาสโนวา500ครับพี่น้องไอ้สีประดู
ครับผม
KF72 นี่แหละครับของวิไลฟาร์มเด้อพี่น้องนะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับเอกสารใบหลอดครบนะครับไอ้สีประดู KF72
ครับผม
ใหญ่ๆหนาๆเลยครับพี่น้องนะครับเคยเห็นตัวจริงไผบ่เห็นตัวจริงกะไป search ในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานมีคลิปบาวาที่พาไปเยี่ยมฮอดวิไลฟาร์มไอ้สีประดู KF72 ครับพี่น้องได้เห็นตัวจริงแน่นอนนะครับผมเอานะครับแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ไปไหนครับผม
เปิดไว้50,000พอดีเลยครับ
50,000ถ้วนบ่ครับผม
แม่นครับผม
50,000ถ้วนๆนะครับผมสำหรับผู้สนใจประกันท้องให้จักเดือนก่อนครับ
ครับผม 7 เดือนครับ
7 เดือนอีก 2 เดือนคลอดลูกโตที่
แม่นครับ ลูกที่สองครับ
ลูกสองคาท้องครับพี่น้องนะครับผมเอาตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับผม
บ่มีตำหนิครับผม
ตำหนิไม่มีนะพี่น้องตัวนี้สีแดงเข้มสไตล์ลูกกระทบครับพี่น้องให้เบิ้งเหลี่ยมโต เอานะครับเลี่ยมโตดีหัวหางยาวๆลำๆเลยพี่น้องนะครับสวยๆสำหรับผู้สนใจ50,000ถ้วนได้งัวแม่ท้อง
แม่นครับ
7 เดือนอีก 2 เดือนคลอดนะครับหาไส้จักโตครับพี่น้องมื้อนี้มีให้เบิ้งหาโต รับรองนะครับผมถ้าตัวนะครับบ่ผิดหวังแน่นอน
แม่นครับ
ถูกใจกับผมแนะนำจับคู่ไปเลยครับพี่น้องเพราะว่าซื้อ2ได้4นะครับออกไปเลี้ยงตัวเดียวก็เหงานะครับงบประมาณถึงกับเชียร์เอาครับพี่น้อง นะครับหรือว่ามักตัวแรกนี่ก็ฟ้าวโทษเลย50,000 ราคานี่สุดคุ้มนะครับพี่น้องสมัยตะกี้นี่มี65ถึง 75แน่นอนนะครับสำหรับเฟรมใหญ่ๆ150ขึ้นแล้วก็ท้อง7เดือนอีก2เดือนก็คลอดผู้ลงคนว่างัวไก่คลอดคือพากันเอามาขายคันพี่น้องนะครับว่านะครับหายากไม่ค่อยมีคนขายมาเอาน้ำหอยไว้กิ่งเพิ่นว่ายินดีแบ่งทุกตัว
แม่นครับ ครับผม แม่นครับ แม่นครับ
คุณภาพแน่นๆเลยเดี๋ยวเบิ่งตัวที่2กันครับผม
ครับผม
นะครับตัวแรกผ่านไปเอาจุงแม่นี่ย่างให้เบิ่งจังหน่อยนะครับผม เอาให้เพิ่น จูง เขาไปผูกไว้ก่อนครับพี่น้องครับนะครับ นี่ครับสวยๆเลย เดี๋ยวเบิ่งตัวที่2น้ำกันครับผมมาที่นี่ตัวที่2เพื่อถูกใจพี่ถูกใจน้องเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่2ครับผมครับผมมาเบิ่งตัวที่2ครับพี่น้องตัวนี้ลูกผสมบรามันส่วนสูง140ฮอดปะครับ
142ครับ
142ครับพี่น้องนะครับท้องจักเดือนแล้วครับแม่นี่
ท้อง3 เดือนครับผม
ท้องสาวด้วยเนาะ
แม่นครับท้องแรกครับ
เอาท้องสาวเป็นงวดท้องแรกครับพี่น้อง ท้องกับเจ้า
เคอรี่ครับ
เคอรี่ครับพี่น้องใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องเคอรี่ LT 143นะครับเอานะครับ สำหรับผู้ อยากจะได้ออกบรามันนะครับผม เอาสีหนาๆลึกๆครับพี่น้องแม่นี่ล่ำยาวหนาลึก จักเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
3 เดือนครับผม
3 เดือนประกันท้องเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอา3 เดือนรับประกันติดท้องให้ครับพี่น้องแม่นี่
ครับผม
ลูกผสมบรามันนะครับเปิดไว้หลายไปนะครับมองเปิด
เปิดไป39,000 บาทครับ
30,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องแม่นี่ตัวที่2ด้วยครับพี่น้องส่วนสูงประกันให้ฮอด140อยู่เนาะ
แม่นครับ 140รับประกันครับ
140รับประกันให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับพี่น้อง เอาเชื่องสวยๆเลยพี่น้องแม่นี่เป็นสาวทองแรกเด้อพี่น้องไผมักสาวทองแรกแบบสดแบบสวยประมาณ140รับประกันทองให้3
แม่นครับ
เดือนกับเจ้าเคอรี่นะครับผม143ตรวจทองเรียบร้อยใบหลอด
เคอรี่ครับ
ครบครับพี่น้องนะครับเอามีใบมีหลอดให้ครบสำหรับผู้สนใจทักทายมาได้รถส่งมีนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับผมคันอยู่ไกลก็จังมาต่อรองน้ำเพิ่นเอาครับพี่น้องนะครับผมเอาผัวหางลำๆลึกๆสวยๆครับพี่น้องงัวแม่สาว
แม่นครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่3ครับบัดที่นี่นะครับ2ตัวผ่านไปนะตัวแรก150ออกกระทบตัว2นี่ออกบรามันครับพี่น้องมักเฟรมแบบใดโทรหาหอยไว้กี่เลยครับพี่น้องผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนี่แหละพี่น้องนะครับ add เฟซ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้หรืออยากมาชมตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวดูตัวที่3เดี๋ยวไปเบิ้งกันตัวที่3เบิ้ง
แม่ไส้ยักษ์ๆเลยครับ
เอาแม่ใส่ยักษ์เนาะ
ครับผม
155บวกพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อไปตัวที่3ครับพี่น้องนะครับ เอาขยับใส่ขึ้นมาอีกครับพี่น้องมาที่นี่
ครับผม
สำหรับผู้มักงัวใหญ่มี2ตัวต่อกันก็ได้ครับพี่น้องนะครับให้เบิ่งงัวใหญ่2ตัวต่อกันเลย เพื่อพี่น้องอยากได้จักคู่หนึ่งนะครับใส่ใหญ่ๆประกันทองกำลังหาอยู่นะครับผมรับรองคู่นี้บ่ผิดหวังแน่นอน มาเบิ่งตัวแรกก่อนครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
สูง158 59 60ครับ
158บวกด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ
องศาขาดีพัวหางลำลามลึกๆถ่ายใหญ่ๆครับพี่น้องแต่ตัวนี้ติดเครื่องอมดำแดงนะครับพี่น้องเครื่องอมดำแดงชีดล่างก็ดี นะครับผมสีนี่ถือว่า นะออกบ้านเฮาเอิญออกสีเม็ดข้าวเปลือกเนาะ
แม่นครับสีเม็ดข้าวเปลือกครับ
นะครับ ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง7 เดือนกว่า
7 เดือนกว่าๆครับพี่น้องอีก2 เดือนคลอดได้ครับพี่น้องพันธุกรรมอยู่ในท้องเพิ่นใส่กับพอ
แม่นครับ
KF31 ครับพี่น้องโอ้เด็ดครับพี่น้องตัวนี้ใครเห็นผลงานลูก31นะครับผมมีแตะพูดแจ๋ปากใส่นะครับผมใครอยากได้ไปครอบครองแบบ แม่ติดท้อง31ต้องแม่นี่ครับพี่น้องสนใจประกันท้องให้7 เดือนอีก2 เดือนคลอดครับพี่น้อง168บวกเรื่องส่วนสูง158บวก
แม่นครับ
ส่วนสูงของเพิ่น นี่ครับ เป็นงัวนะครับผมแดงนะครับผมเป็นงัวแดงเครื่องอมนะครับพี่น้องอมดำแดงกับมีติดโบสนิดนึง นะครับตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับ
ตำหนิไม่มีเปิดไว้ร้านมาได้ครับผมแม่นี่
เปิดไว้ 49,900 ครับ
49,900 นะฟังบ่ผิดพี่น้อง
ครับผม
49,000กับงัวใหญ่ใส่ยักษ์158บวกพี่น้องท้อง7 เดือนเนาะครับเนาะ
แม่นครับท้อง7 เดือน
7 เดือนกับ KF31 นะครับผมสายโครงสร้าง KF31 ผมให้เบิ้งหน้าตาพอพันธุ์นะครับ KF31 เด้อครับพี่น้องใครสนใจก็ทักทายมาได้ใบหลอดครบตรวจอัลตราซาวด์หลายท่านว่านะครับท้องจริงบ่จริงไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำได้เลยบ่มีหวงบ่ได้มีว่าครับ
แม่นครับ
เอาหมอเจ้าของมาตรวจก็ได้ หรือนะครับผมมาหอดคอกมาตรวจอีกก็ได้
แม่นครับ
แต่คันไผเชื่อถือในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาเชื่อถือในนะครับฮ้อยไวกิ้งก็นะครับผมเอาไปเลี้ยงได้เลยก็ได้ครับพี่น้องนะครับผมรับประกันให้กันแน่นอนบ่มีต้มมีตั๋วกันนะครับผมเอาราคาอีกรอบนึงนะครับ
49,900 ครับ
49,900ครับพี่น้องสนใจก็โทรได้เลย
แม่นครับ
หรือใครอยากจะหาคู่นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งแม่นั่นครับพี่น้องนะครับแม่นั่นเป็นแม่ที่4ครับพี่น้อง ใส่ใหญ่คือกันแม่ทั้งพุ่นครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับเพื่อพี่น้องโดนใจเดี๋ยวจับคู่กับแม่นี่ไปส่วนสูงผมว่าบ่หนีกัน
ครับผม
นะครับ160ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผมครับผมมาเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องตัวที่4นะครับตัวนี้นะครับเฟรมใหญ่นะครับสำหรับผู้มักแบบใหญ่ๆยักษ์ๆสไตล์อันออกไปทางกระทบนะครับเฟรมใหญ่เลยสูงร้อยเท่าไรครับ
สูง160บวกครับ
สูงประมาณ160บวกครับ
แม่นครับ
นะครับเขาก็ตี160ไปล่ะพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับท้องจะเดือนแล้วครับผม
ท้อง7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนครับพี่น้องกับแม่เมื่อกี้นะครับอายุขั้นซ้ำๆกันท้องได้7 เดือน
ครับผม
สูง160กับเจ้ายักษ์ใหญ่กาเลต KF68 ครับพี่น้องนะครับกาเลต KF68 ของวิไลฟาร์ม นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสุดยอดพ่อพันธุ์เรื่องสีเรื่องเนื้อหนังกระดูกโครงสร้างเป็นงัวยักษ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องของวิไลฟาร์ม นะครับใครตัดสินใจว่าได้ไปเบิ่งตัวจริงในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนครก็ได้ครับพี่น้องในคลิป ไปถ่ายหอดตัวจริงมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับพี่น้องแล้วมาบวกกับแม่หนอกใหญ่ๆนะครับผมท้ายกว้างๆนะครับเส้นหลังยาวขนาดนี้ครับพี่น้องบ่ผิดหวัง พี่น้องได้ นะครับผมอนาคตงัวน้อยใส่ยักษ์แน่นอนครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นเฟรมที่ ปรับใส่กับบรามันแล้วบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องเฟรมใหญ่ๆแบบนี้การทรงลูกนะครับบวกกับเป็นงัวแดงงัวโบดนะครับโครงใหญ่เลยเป็นลูกที่เท่าไรค่าทองครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกสองค่าทองครับพี่น้องลูกตัวที่สองอยู่ในท้อง เอานะครับผมเบิ้งครับคลิปหูขอบหูโบดนะครับนิสัยเชื่องด้วยครับพี่น้องเชื่องดีนะครับตัวนี้
ครับผม
เบิ้งเหลี่ยม กระดูกกระเดี่ยวเล็บกับบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
แม่นครับเล็บดีครับ
เอาเล็บก็สวยด้วยครับพี่น้องแม่นี่ ท้อง7 เดือนอีก2 เดือนพี่น้องก็ได้เห็นผลผลิตแล้วนะครับเอาไป2ตัวแม่นั่นก็ท้อง7 เดือนแม่นี่ก็ท้อง7
แม่นครับ
เดือนเดี๋ยวมาฟังราคาก่อนครับพี่น้องใส่ยังไงสิเปิดไปไลฟ์ไปนะครับผม
ตัวนี้เปิดไว้75,000ครับ
70,000กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้องสูง160บวก
แม่นครับ แม่นครับ
ท้อง7 เดือนกับ KF68 ครับพี่น้องนะครับเอาแบบนี้เสียเอาแบบไหนล่ะพี่น้องนะครับเอาแบบคุ้มๆเลย นะครับใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆไผกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์บ่อยากเลี้ยงโดนได้ผลผลิตแน่นอนกับบ่ผิดหวังแม่นี่ 70,000 กับอีก
5,000 บาทครับ
5,000 บาทต่อรองได้
แม่นครับ
นะครับผมเอาโทรหาหอยไว้กิ่งเบอร์โทรไปได้ก็ครับ
087ครับผม
ครับ
2378145ครับผม
ครับผมเอาหมูมีตำหนิจังหมองนะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาไผมักหัวโลนแม่สาวเดี๋ยวตัวสุดท้ายมีให้ชมครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมเอาจูงยางให้เบิ่งจังหน่อยนะครับห้อย นะครับเอาให้เพิ่นจูงยางไป ให้เบิ่งจังหน่อยครับพี่น้องเบิ่งบาดยางงัวใหญ่ๆจังสี่ยางผ้าบานนี่งามครับพี่น้องนะครับผม เอาไปแบบเบือบๆพุ่นละพี่น้อง นี่ครับเอาคู่ไปได้เด้อครับพี่น้องไปสนใจ
แม่นครับ
อยากได้แบบยกคู่ไปก็ได้นะครับคู่กับแม่นี่ใครสนใจนะครับเอาอยากได้แม่สาวหัวโลนทองตัวสุดท้ายมีให้ชมครับพี่น้องสำหรับ FC สไตล์บรามันหูสันนะครับติดทองพร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวไปชมกันครับผมครับผมมาเบิงโตสุดท้ายครับพี่น้องบาทที่นี่ไผมักหัวโลนเฟรมใหญ่เง่านะครับอีกหนึ่งแม่สาว150หอดว่าครับส่วนสูง
154 55ครับ
154ถึง155ตัวเขาเองเป็นลูกสาวพอไดครับ
ลูก68ครับ
ลูกสาวกาเลต KF68 ด้วยครับพี่น้องสถานะตอนนี้ท้องแล้ว
แม่นครับ ท้องครับ
จักเดือนแล้วครับผม
ท้อง4 เดือนแล้วครับ
ท้อง4 เดือนประกันท้องเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ท้องได้4 เดือนรับประกันท้องเด้อพี่น้องลูกสาวกาเลต KF68 ท้องกับพอ YZ116 นะครับเนาะ
แม่นครับ
YZ116 นะครับสายพันธุกรรมวินเชสเตอร์แมกนัม999ครับพี่น้อง นี่ครับ YZ116 ของโชคยุลิมิตฟาร์มเด้อพี่น้อง ประกันทองให้จักเดือนกว่าครับ
4 เดือนครับ
4 เดือนเป็นสาวทองแรกด้วยเนาะครับเนาะ
แม่นครับสาวท้องแรกครับ
สาวทองแรกพี่น้องนะครับใหญ่ๆยาวๆนะครับ นี่ครับพี่น้องเลี่ยมโตดี
แม่นครับ
สวยนะครับผมเบิ้งชีดสะดืองามครับพี่น้องนมบ่มีติงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นมบ่มีติงนะครับสวยๆเลยให้เบิ้งรอบๆตัวก่อนครับพี่น้องไผหาแม่สาวท้องแรกหัวโล้นแม่นี่บ่แพงครับพี่น้องผมบอกเลยว่าราคา อยู่ในเรทราคาที่ พี่น้องนะครับถ้าติดตามกระแสราคาสิฮู้เลยว่าช่วงนี้ นะครับไผหาแม่บอกแม่พันธุ์ไผหาเฟรมหัวโล้นงามๆจังสี่เป็นช่วงที่น่าเก็บเข่าคอกเข่าฟาร์มนะครับเอาฟังราคาจังหน่อยนะครับ
เปิดไว้69ครับ 69,000 บาทครับ
69,000 บาท
แม่นครับ
กันถามว่าที่วัตตะกี้คันงัวเฟรมนี่ติดทองแบบนี้นะครับโดยเฉพาะลูกเจ้า68นะครับผมทองกับ YZ116 ก็ถือว่าพันธุกรรมดีตะกี้นะครับผมคันเลทนี่นะครับราคามีแน่นอน
ลัก
นะครับผมลักเฉียดแสนพุ่นละพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับยางต่ำๆกับเก้าครับพี่น้องนะครับลักเก้าพุ่นละนะครับลัก8กัวเก้ากัว
แม่นครับ
นะครับตัวนี้ไผกำลังเก็บอยู่กับแนะนำครับพี่น้องสนใจแม่สาวเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
หู
เชื่องแบบนี้ละพี่น้อง
เชียงพร้อมครับ
ท้อง4 เดือนกับ YZ116 ทศพลครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นสายพันธุกรรมที่ สายวินเชสเตอร์นะครับเป็นงัวแดงครับพี่น้องเป็นสายแดงพุ่นละพี่น้อง สนใจกับมาเบิ้งตัวจริงก่อนก็ได้มั้งครับแต่ละตัวมักตัวแรกแดงเข้มๆนะครับผมหรือมักคูใหญ่ๆใส่158 160ตรงคูนั่นครับพี่น้องหรือมักออกบรามันงบบ่หลายก็จับต้องแม่นี่ก็ได้ครับพี่น้องแม่น้อยนี่ก็ได้นะครับผมส่วนสูงก็อยู่ประมาณ140เนาะ
แม่นครับ
นะครับแต่ว่าท้องพร้อมครับพี่น้องสนใจก็ทักทายมาได้ครับพี่น้องจับคู ได้คูไปราคาประหยัดแน่นอนนะครับ
แม่นครับ
ไผ กลัวว่าเอาไปแล้วเพิ่นสิเหงาเพิ่นสิบ่มีหมู่ก็เอาไปคู่ก็ได้ หรือมักหัวโล้นแม่สุดท้ายครับพี่น้องก็เชียร์ก็แนะนำอยู่เพราะว่า ในราคานี้นะครับกับยุคสมัยก่อนที่มันแพงๆจับต้องบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวตะเบิ้งนะครับ ช่วงนี้จับต้องได้แน่นอนนะครับผม60,000กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาทต่อรองได้ทอง4 เดือนนะพี่น้องยัง
แม่นครับ
ทอง4 เดือนแล้ว พี่น้องเอาไปเลี้ยงก็ถือว่าเพิ่นทับติดทองไปให้แล้วก็บ่ได้ไปเสียค่าผสมค่า ทับไม่นะครับล่อเอาผลผลิตของเขาอย่างเดียวออกลูกออกเต้ามาก็จังพัฒนาต่อยอดกันไปครับพี่น้องแม่บอกดีก็มีใช่ไปกว่าเคืองนะครับใส่พอได้ออกมากก็งามครับพี่น้องขอให้แม่บอกเข้าดีโครงสร้างใหญ่ๆสนใจมาชมตัวจริงคอกฮ้อยไวกิ้งอยู่บ้านใดก็ครับ
แม่นครับ บ้านน้ำมนต์ครับตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
087 ครับผม 2378145 ครับผม
add ไลน์เบอร์นี้นะครับเนาะ
แม่นครับผม
เฟซบุ๊กแล้วครับ
ฮ้อยไวกิ้งครับหัวงามเมืองน้ำดำครับผม
สนใจก็ทักทายมาได้ EP นี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มครับพี่น้องได้เบิ่งงัวใหญ่งัวงาม
ครับผม
ผู้ใดเบิ่งงัวงามก็มีความสุขนอนเบิ่งคลิปช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาก็ขอให้นะครับมีความสุขด้วยครับพี่น้องก็ถือใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กันจักหน่อยนะครับ FC ทางฮ้อยไวกิ้งงัวงามทางกาฬสินธุ์กับผู้ใดไปก็ขอให้มันมานได้ตัวเมียงามๆครับพี่น้องสำหรับ
ครับผม
EP นี้ก็ฝากพี่พ้องน้องท่านนี้จากลาไปท่านเดียวคุณฮ้อยไวกิ้งขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ